โอกาสาโอกาสาฝูงข้าทั้งหลาย อภิวันทนา กับวายยังพระมหาอุปคุตผู้ประเสริฐมีศักดาเลิศปรากฏทรงเกียรติยศขีนากว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ข้าขออาราธนา พระมหาเถระเจ้า ผู้มีอาคมอันแก่กาจงเสด็จมาแต่แม่น้ำคงคามหาสมุทรกวง มา ผจญยังมาให้ด้วยบาทพระคาถาวาอุปคุตตุ มหาเถโล คิชกุโต สมุทโยเอกามาโลเตชะมาโลปะลา ยันตุ ฝูงข้าทั้งหลายขออาราธนาพระมหาเถระเจ้า จงมาผจญมันทั้งหาใต้ลุ่มฟ้าและวิหารภายบนแต่อากานิฐานเป็นเข้าตลอดเท่าถึงนาโคตมนุษย์สติ ว่าผู้มีใจสาโหด โกดโกธาอาธรรมฝูงมีใจดำบ่หงหน้ามืดมุงมันมัวทำไฟเหนือและขอกไต ทางตีไก่และตีไก่ ตะวันตกและตะวันออกขอบเขตภูมิสถานอันฝูงข้าทั้งหลายจะทำการพิธีมังคลาภิเษกในสถานที่นี้ขอ อันเสินพระอาทิตย์ผู้วิเศษใสแสงพระจันทร์เยื้องเยื้องโลกอังคารโพดภายผ่านพุธพฤหัสพันวันเว้นเที่ยว สุกเสาร์เกี่ยวคอยระวังกำจัดบังเวทไว้ เทพทอนไทยตนลือเลดพระพายแม่นมิตรไตสถานปรมีสวนพันภายแพ้ รัศมีแก่เตชู ภาพศัตรูมาลายในคุมควงควงเขตภูมิสถานอันฟุ้งคาทั้งหลายจากทำการมังคลาภิเษก ขอแต่องค์เทเวศเจ้าจงรักษา กำจัดประดามารหดหายให้พัดพายกับนี้อย่าหาวีควงเขตในสถานที่นี้ ก็ข้าเถิน โย โย อุปังคุตโต มหา ทิโลยังยังอุปาคุตตัง มหาเท ลังกายังพันธามาลัสสาดีวังสัพพิยัคขาปลายันตุ สัพพิพยาปลายันตุสัพพิปิสาจาปลายันตุฝูงผีและยักษ์หาย ฝูงเป็นใจพญา มารสุทานทั้งหลายมีใจอันมักภาพแผ่ ตนประเสริฐสัพพัญญู ปาลายันตุจงผ่านเพ หนีออกไป ในนอกขอบเขตภูมิสถานในที่การระบาดนี้ ก็ข้าเถิน